ก็บอกเอ้ยไม่ต้องเอาเต็นท์มาโถ
นี่
ตายความสุข
ตะเวนไปทั่ว
นี่มันคือ ร่มยักษ์กัน
โอเค ลากไปลากไปค่อยๆลากไป เบาๆร้อนปะ
<laughs> ตาลอยเลย
ตาลอยไหนฝนตกแท้ๆนะ เนาะ
เปียกเลยถุงเท้า
ทุกคนครับเรามาดูลานกางเต็นท์ที่ WINE CAMP กันครับ จุดตรงนี้นะครับคือทางเข้าโดมตรงนี้เนี่ยคือคาเฟ่เลี้ยวขวาก็จะเป็นห้องพักเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นลานกางเต็นท์ เรามาเริ่มดูจากทางซ้ายลานกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าครับราคาค่ากางเต็นท์ของที่นี่นะครับจะอยู่ที่คนละ250 บาทต่อคนต่อคืนถ้ากางทาร์ปแยกจากตัวเต็นท์เนี่ยจะคิดเพิ่ม250 บาทครับพอเลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ยจะเจอลานจอดรถอยู่ทางซ้ายมือและทางขวาก็จะเป็นสนามเด็กเล่น และมีเวทีของที่นี่อยู่ด้วยครับ ถัดจากเวทีไปก็จะเป็นลานกางเต็นท์แบบ2ขั้น ใครอยากอยู่ติดริมน้ำก็ให้กางที่ชั้นล่างเลยครับติดริมน้ำสวยๆเลย ตรงข้ามลานจะเป็นห้องน้ำจุดที่1นะครับ มีอ่างล้างจาน4อ่างส่วนห้องน้ำทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมีห้องอาบน้ำ3ห้องและสุขา3ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำของผู้ชายจะมีโถปัสสาวะเพิ่มที่3โถด้านหลังครับถ้าใครที่ไม่อยากกางบนพื้นหญ้าที่ชั้นบนจะมีหินมาปูไว้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็มากางบนหินกันได้ครับ มีรถเข็นให้บริการอยู่ตามทางขอบถนน มีบ้านน้องหมาไว้ให้บริการสำหรับคนที่เช่าเต็นท์ของที่นี่และนำน้องหมามาด้วย จะต้องให้น้องหมามาอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าที่นี่จะไม่ให้นำน้องหมาเข้าไปในเต็นท์ที่เราเช่าครับ มีจุดต่อปลั๊กไฟอยู่กลางลานเรียงกันยาวตามทางและในแต่ละจุดก็สามารถเสียบได้ประมาณ12ช่องครับส่วนที่นั่งบังแดดตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับเวทีจะมีอยู่อันเดียวทุกคนสามารถใช้งานได้เลยมีไฟพร้อมใช้งานมีมุ้งไว้ปิดตอนกลางคืนกันแมลง ใครที่มาก่อนก็มีสิทธิ์ได้ใช้ก่อนเลยครับ และยังมีเก้าอี้โยกอยู่ริมน้ำด้วยนะที่นี่จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับราคา500 บาทต่อคืนจะเป็นเต็นท์ของวิดาริโดสีน้ำตาลแบบนี้ และใครที่เป็น camp car ให้ขับมาด้านในสุดของลานจะเจอต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับมีจุดให้จอดรถ camp car ริมน้ำด้วยครับและตรงข้ามโซน camp car จะมีห้องน้ำจุดที่2อยู่ครับ ห้องน้ำจุดนี้เนี่ยจะมีอ่างล้างจานอยู่4อ่างห้องน้ำผู้ชายและผู้หญิงจะเหมือนกันมีสุขา4ห้องและห้องอาบน้ำ4ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับและด้านหลังก็มีโถปัสสาวะของผู้ชาย3โถครับต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูคาเฟ่และห้องพักกันครับ คาเฟ่ของที่นี่น่ะจะตั้งอยู่ตรงทางเข้าเลย ข้างในมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิด และยังมีครัวให้เราสั่งอาหารมาทานด้วย หรือถ้าใครมากางเต็นท์แล้วขี้เกียจทำอาหารเนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่คาเฟ่นี้ และให้ไปส่งที่เต็นท์ได้เลยครับ ด้านข้างติดคาเฟ่จะเป็นที่พักติดริมน้ำโดยเฉพาะ จะเป็นโดมห้องพักเหมือนรีสอร์ท มีห้องน้ำส่วนตัว มีที่นั่งหน้าโดมริมน้ำ มี tarp กันแดด กันแมลงให้ครับ ราคาที่พักจะอยู่ที่ 2,900 บาทต่อคืน มีทั้งเตียง queen size เตียง king size เพื่อนๆลองสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ และตรงนี้จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งด้วยครับ เป็นจุดที่ 3 แล้ว จุดนี้จะมีอ่างล้างจาน 2 อ่าง มีห้องน้ำ 5 ห้อง เป็นสุขาและอาบน้ำในตัว ห้องน้ำจุดนี้จะเน้นให้ลูกค้าที่มาเที่ยวคาเฟ่โดยเฉพาะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลานกางเต็นท์ WINE CAMP ที่จังหวัดสระบุรี ถูกใจทุกคนกันบ้างไหมครับ มาที่นี่ที่เดียวครบจบเลยนะครับ ทั้งลานกางเต็นท์ทั้งคาเฟ่และมีห้องพักด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ